สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างลูกไม่เจอกันตั้งสามวันนะคะ พอดีว่าครูส้มติดอบรมก็เลยไม่ได้มาเจอเด็กๆนะคะ แต่วันนี้นะครูส้มก็อบรมเสร็จแล้วนะคะ คิดถึงเด็กๆมากๆเลยนะ วันนี้นะคะครูส้มจะมีเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนั้น เรามาทายกันดูค่ะ เด็กๆลองดูวิดีโอคลิปตัวอย่างนี้นะคะ แล้วบอกครูส้มสิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย
มิสขอนะ มิสขี่ม้าหนูนะ อยากได้ม้าบ้างอ่ะมิสขอขี่ได้ไหม ขอได้ไหม มิสขอขี่นะ
เด็กๆ หลังจากที่เราดูวิดีโอคลิปจบไปแล้วนะคะ เด็กๆ เห็นใครบ้างคะในคลิป น้องสการ น้องอแมนด้า น้องสมาย วียา จัสติน ใช่ไหมคะ มิสแพท นะคะอีกลูก น้องแบงค์ ใช่ไหม ที่จะส้ม ใช่ไหมคะ มีใครอีกไหมคะ ที่อยู่ในคลิป เด็กๆ ทุกคนเหล่านี้ก็คือ เพื่อนกันใช่ไหมคะลูก หรือว่าเพื่อนของเราใช่ไหมคะ ทุกคนเหล่านี้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราเนี่ยจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องเพื่อนหญิงเพื่อนชายนั่นเองค่ะ ค่ะให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาลูกนะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เปิดมาที่หน้าที่เก้าค่ะ ในหน้าที่เก้านี้นะคะ เด็กๆจะเห็นเพื่อนสองคนนะคะ ก็คือเพื่อนหญิงและเพื่อนชายใช่ไหมลูก ก็คือมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ กับเด็กผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ เด็กทั้งสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน เหมือนกับที่เด็กๆนะลูก เป็นเพื่อนกันทุกคนในห้องใช่ไหมคะ เราไม่ได้แบ่งเพศชายหญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็สามารถเป็นเพื่อนกับผู้ชายได้ ผู้ชายก็เป็นเพื่อนกับผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพทั้งสองคนเลยนะ ระบายสีภาพทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้ครูส้มดูบ้างนะคะ กันบ้านนะคะเด็กๆ หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆทำงานในแบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะคะ สอง ถ่ายวิดีโอคลิปบอกความประทับใจที่มีต่อเพื่อน จะเป็นเพื่อนทั้งหมดหรือเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็ได้ โอเคไหมคะ จากนั้นส่งในไลน์กลุ่มให้ครูส้มดู สำหรับวันนี้ครูส้มไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ